ซีรีส์คำนวณบำเหน็จชราภาพนะครับหัวข้อ topic วันนี้ รับบำเหน็จชราภาพ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบสามบาทห้าสิบสี่ สตางค์ได้ชัวร์มาบอกวิธีการคำนวณอย่างละเอียดด้วยตัวอย่างที่เราจะนำมาคำนวณกันให้ดูนะครับ ทุกท่านก็สามารถคำนวณเองได้นะ ดูให้จบคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เงินที่ถูกหักไป ห้าเปอร์เซ็นต์ มันแบ่งไปทำอะไรได้บ้างนะครับ มันแบ่งไปทำอะไรบ้างนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ หลักๆจะแบ่งไปในกรณีชราภาพนะครับ แล้วก็กรณีสงเคราะห์บุตรนั่นเองนะ สามเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะครับ เอาง่ายๆว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สมมุตินะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ บาท มันถูกแบ่งมาใช้ตัวนี้นั่นเอง เอาละ วิธีการรู้นะครับว่าคุณจะได้รับบำเหน็จนะครับ โดยประมาณนะ ยังไม่รวมผลตอบแทนเท่าไหร่เนี่ย ก็สามารถที่จะไปได้ ไปดูได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ใส่ข้อมูล username password ของเราไปนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ข้อมูลทั่วไป การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพมาตรา สามสิบสาม นะครับ มันจะเข้ามาสู่หน้านี้ ซึ่งจะบอกถึงนะครับจำนวนปีที่คุณชำระนะครับ ประกันสังคม ที่มันสมทบเข้ามานะครับ แล้วก็คอลัมน์ที่สองเนี่ยจะเป็นจำนวนเงินสมทบของผู้ประกันตนคือของเราเองเท่าไหร่นะครับ คอลัมน์ที่สามเป็นจำนวนเงินสมทบของนายจ้างนะครับ แล้วก็คอลัมน์ที่สี่เป็นเงินสมทบของภาครัฐในกรณี เหตุการณ์โควิด หรือเหตุการณ์เศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่ที่สำคัญสำคัญที่ในที่ภาครัฐจะสนับสนุนให้นะครับ แล้วก็ยอดรวมทั้งปีเท่าไหร่มันก็จะอยู่ในตารางนี้นั่นเองนะครับ ใครอยากให้คำนวณให้นะครับ ก็สามารถที่จะแจ้งยอดรวมทั้งหมดในแต่ละปีเนี่ยแหละนะครับ ไล่ไปเลยปีนี้ปีนี้ปีนี้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมมาคำนวณให้ หลายท่านนะครับเข้าไปเช็คเงินสงเคราะห์ชราภาพมาตรา สามสามสามเก้า นะครับ สามารถที่จะเข้าไปเช็คได้นะ มันจะมีตารางในรูปแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ตารางแบบ Excel แบบนี้นะ มันจะเป็นตารางของประกันสังคมอะนะนะครับ ซึ่งจะมีนะครับจำนวนปีจำนวนเงินสมทบนะครับของผู้ประกันตน แล้วก็เงินสมทบของ นายจ้าง แล้วก็ ยอดรวมทั้งหมด เราจะคำนวณด้วยนะครับ ใช้คอลัมน์แรกนะครับ ปีนะครับที่ชำระบวกกับยอดเงินสมทบนะครับ รวมทั้งหมด เพราะว่าเราจะต้องได้นอกจากเงิน หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน บาทเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย มันยังมีเงินในส่วนของผลประโยชน์ตอบแทนนะครับ ที่ประกันสังคมจะให้เรานะครับ ซึ่งในแต่ละปีผลตอบแทนเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่เหมือนกัน เพราะนั้นเราต้องไปคำนวณ อ่ะ ไปคำนวณกันเลย ก่อนอื่นนะครับเราต้องรู้กันก่อนว่า บำเหน็จชราภาพเนี่ยนะครับประกันสังคมเขาเอาไปลงทุนด้วยนะเพราะนั้นเมื่อเอาไปลงทุนเนี่ย มันจะมีอัตราผลประโยชน์ตอบแทนนะครับมาว่าคุณได้เท่าไหร่ในแต่ละปีนะครับแต่ละปีจะไม่เหมือนกันนะเนี่ยได้เป็นเปอร์เซ็นต์ว่ากี่บาทกี่บาทถามว่าเอามาจากไหนนะครับตัวนี้เอามาจากข้อมูล การกำหนดอัตราผลประโยชน์ตอบแทนเงินบำเหน็จชราภาพปี พุทธศักราชต่างๆนะครับเนี่ยที่ประกันสังคมประกาศเอาไว้ว่า คำนวณจ่ายอัตราเท่าไหร่นะกี่เปอร์เซ็นต์ เอามาเป็นตารางนี้นั่นเองใช้ตารางนี้อ้างอิงได้เลยนะข้อมูลจริง ปีนะครับมาดูกันนะสองห้าสี่เก้านะครับเงินสมทบ เก้าพันหกร้อย บาทสะสม เก้าพันหกร้อย บาทนะครับอัตราผลประโยชน์ตอบแทนนะครับ ปีสี่เก้าอยู่ที่ สี่จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผลประโยชน์ตอบแทน สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบสตางค์ปีห้าสิบเงินสมทบ เก้าพันหกร้อย บาทสะสม หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทอัตราผลประโยชน์แทนปีห้าสิบอยู่ที่ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์แทน หนึ่งพันสองร้อยเก้าบาทหกสิบสตางค์ปีห้าหนึ่งนะครับเงินสมทบ เก้าพันหกร้อย บาทสะสม สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทอัตราผลประโยชน์แทน ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์แทน ยี่สิบแปดบาทแปดสิบสตางค์ปีห้าสองนะครับเงินสมทบ เก้าพันหกร้อย บาทสะสม สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทอัตราผลประโยชน์แทน สี่จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์แทนนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้าบาทยี่สิบสตางค์ปีห้าสามนะครับเงินสมทบ เก้าพันหกร้อย บาทสะสม สี่หมื่นแปดพัน บาทอัตราผลประโยชน์แทน สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์แทน สองพันสี่สิบ บาท ปีห้าสี่นะครับเงินสมทบ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทสะสม ห้าหมื่นแปดพันสองร้อย บาทอัตราผลประโยชน์แทน สี่จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์แทนอยู่ที่ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่บาทห้าสิบหกสตางค์ ปีห้าห้านะครับเงินสมทบ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทสะสม หกหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทอัตราผลประโยชน์แทน สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์แทนนะครับ สองพันแปดร้อยสามสิบแปดบาทหกสิบสตางค์ ปีห้าหกนะครับเงินสมทบ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทสะสมนะครับ เจ็ดหมื่นแปดพันหกร้อย บาทอัตราผลประโยชน์แทนนะครับ สี่จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์แทนนะครับ สามพันสามร้อยห้าสิบหกบาทยี่สิบสองสตางค์ ปีห้าเจ็ดนะครับเงินสมทบ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทสะสม แปดหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทอัตราผลประโยชน์แทน สามจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์แทน สามพันสองร้อยห้าสิบ บาทแปดสตางค์ ปีห้าแปดนะครับเงินสมทบ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทสะสม เก้าหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทอัตราผลประโยชน์แทน สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์แทน สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทสิบหกสตางค์ ปีห้าเก้านะครับเงินสมทบ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทสะสม หนึ่งหมื่น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท อัตราผลประโยชน์แทนปี ห้าเก้า สามจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์แทน สี่พันยี่สิบเก้า บาท หกสิบ สตางค์ ปี หกสิบ เงินสมทบ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท สะสม หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท อัตราผลประโยชน์แทนปี หกสิบ อยู่ที่ สามจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์แทน สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท สามสิบสอง สตางค์ ปี หกสิบเอ็ด นะครับ เงินสมทบ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท สะสม หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน บาท อัตราผลประโยชน์แทน สามจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์ตอบแทน สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ยี่สิบ สตางค์ รวมอัตราผลประโยชน์ตอบแทน สามหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบสาม บาท ห้าสิบสี่ สตางค์ รับไปเลย เงินบำเหน็จที่จะได้นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน บาท บวกผลประโยชน์แทน สามหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบสาม บาท ห้าสิบสี่ สตางค์ รวมเป็นเงิน หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบสาม บาท ห้าสิบสี่ สตางค์ รับไปเน้นๆเลยนะครับ
ก่อนจากกันนะครับ เรามาดูเมนูต่างๆ เกี่ยวกับเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ใส่ username password ของคุณนะครับ ระบบจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะครับ เป็นหน้าเมนูต่างๆ ซึ่งสามารถที่จะดูนะครับ เงินสมทบ การเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ บำเหน็จบำนาญนะครับ แจ้งประสบอุบัติเหตุอันตรายต่างๆ ได้ผ่านหน้านี้ หรือแม้กระทั่งสมัครมาตรา สามสิบเก้า นะครับ เรามาดูเมนูแรกกันหน่อยดีกว่านะครับ บริการด้วยตนเองผ่านระบบนะครับ e-self service นะครับ โดยจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะ หน้านี้จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประวัติการชำระเงินล่าสุด สิบสอง รายการของคุณนะครับ หรือแม้กระทั่งการขอรับสิทธิประโยชน์ต่างๆ จากกองทุนประกันสังคม เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปกรอกแบบฟอร์มนะครับ ที่สำนักงานประกันสังคมอย่างเดียวก็สามารถที่จะเข้ามาดูในนี้นะครับ แล้วก็ยื่นนะขอรับผลประโยชน์ทดแทน มีเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย คลอดบุตร สงเคราะห์บุตรทุพพลภาพ ก็สามารถคลิกแล้วก็กรอกและแนบเอกสารได้นะครับ หรือแม้กระทั่ง ประสบอันตรายก็มีเมนูย่อยนะ ฉุกเฉินอุบัติเหตุนะครับ ทันตกรรม เงินทดแทนการขาดรายได้ ค่าเตรียมนะครับ ค่าฟอกเลือดนะครับ ค่าความเสียหายจากการรับบริการจากการแพทย์นะครับ หรือแม้กระทั่งคลอดบุตรนะครับ ก็จะมีฝากครรภ์ตามเกณฑ์ค่าคลอดบุตรนะครับ สามารถที่จะเข้าไปแล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับ แนบไฟล์นะครับ เพื่อขอรับผลประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมง่ายๆเลยทีเดียว หรือแม้กระทั่งทุพพลภาพก็สามารถยื่นขอใช้สิทธิ์ได้นะครับ ส่วนในประวัติการใช้สิทธิ์เงินทดแทน สามารถดูประวัติได้นะครับ ในประกันสังคมเนี่ยดูได้ว่าคุณมีการเบิกประวัติอะไร อย่างเช่นของผมเนี่ยมีการเบิกว่างงานในปี หกห้า นะครับ มันก็จะมีประวัติอยู่ หรือแม้กระทั่งการขูดหินปูนนะครับ เก้าร้อย บาทก็มีประวัติอยู่ เราสามารถไปดูประวัติได้เลยนะ ว่าคุณใช้นะครับสิทธิประโยชน์ใดๆ เกี่ยวกับประกันสังคมบ้างนะครับ